ผม
อ่านต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเคียวฉลามฉลามศึกมวยไทยครับ
ครับว่าหรือว่ายูโรนะแล้วหลังนี้เราวันนี้เราชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรกเมื่อกี้
อ่าเกินนิดหน่อยครับถอนถ้าถอนหมดก็ได้
อ่า
น่าจะได้
อ๋อก็เกินอยู่ประมาณจุดจุดหนึ่งจุดสอง
ครับ
ก็คิดว่าช่างจริงน่าจะผ่านเนอะน้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ครับผม ห้าโลครับ
ห้าโลนะเราซ้อมอยู่ที่
เกียรติปันทิพย์ครับ
ทุกวันคุณซ้อมมีใครบ้างที่เก็บบนทิป
มีฝรั่งแล้วก็มีน้องครับ
ครับผมเก็บตัวมาก่อนหน้านี้กี่วันละ
สามสัปดาห์ครับ
สามสัปดาห์ได้นะ วันนี้เราต้องเจอกับ
เจอกับเหล็กเพชรครับ
เหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าเคยเจอไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้ว เขามีอะไรบ้าง
ครับ มีฝีมือครับ
เออวันนี้วางเกมวางแผนไงดีเรา
ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือเหมือนกันชิงจังหวะกันเลย
ครับผม
อยู่ที่แรงปลายแล้วใครจะดีกว่ากัน เราแพ้มากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
โอ้ยสามสี่ไฟต์ได้ครับ
สามสี่ไฟต์แล้วล่าสุดแพ้ใครมา
แต่จำไม่ได้
จำไม่ได้ ไม่อยากจำ
ครับ
วันนี้มาแก้ตัวต้องแจ้งเกิด
ครับผม
โอ้ชิงแจ้งเกิดเลยเขาก็แพ้มา
ครับ ครับ
คิดว่าเอาอยู่ไหม
อ่ะเอาอยู่ครับ
คิดว่าประสบการณ์ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ครับ
อ่ะอายุใหญ่แล้วครับ
อ่า อายุสิบเก้า
คนจังหวัด
ปาจีนครับ
ไปปล่อยกิโลครับ
ไปปล่อยห้าสิบเก้าหกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
เจ็ดสิบสองครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณห้าสิบหกสิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องปาจีนครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไฟต์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับ เหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบครับ
มาสอบเกินไป
จุดสามครับ
ก็สบายๆนะคุมมากี่โล
สองสามโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ค่ายศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าครับ
ที่จังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ครูบังผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
หยกเพชรเพชรศิลาครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
เดือนกว่าครับ
เป็นเดือนเลยเนาะ
ครับ
อ่ะวันนี้ต้องมาแจ้งเกิดเจอกับ
ฉลามเฮ้ยเขี้ยวฉลามครับ
เขี้ยวฉลามนะ หรือว่ายูโรนะ เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาแล้ว
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีวันนี้
เออดูบนเวทีครับ
ดูบนเวทีนะ คิดว่าความเก๋าของเขานี่น่ากลัวไหม
ไม่ครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆนะวันนี้มาเล่นยกไหนดี
ยกสามเนี่ยครับ
ยกสามยกสี่นะ
ครับ
เราแพ้มากี่ไฟต์นะ
สองครับ
สองไฟต์นะ ล่าสุดแพ้ใครมา
สายนครครับ
สายนครนะวันนั้นก็เจอฝีมือ
ครับ
ยังไงแต่ใหญ่เขาใหญ่กว่าหรือว่ายังไง
ครับ
เออ เข้าไม่ถึงเนาะ
ครับ
แล้วเรานี่เจอทรงเห็นรูปร่างแล้วเป็นไง
ก็พอดีครับ
พอดีไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมาก
ครับ ครับ
คิดว่าจะเอาชนะได้
ได้ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีฝีมือครับ
ทางซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
สามสิบสี่ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์เชียร์เหล็กเพชรศิริยาลาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ